สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Flipsmile ก็เนื่องจากมีหลายๆคนนะครับเวลามีดฝืดเนี่ยเราก็ถามว่าใช้อะไรหยอดดีนะครับจะไปซื้อน้ำยาที่เป็นน้ำยาตัวหล่อลื่นbalisongโดยตรงเลยเนี่ยขวดหนึ่งก็ประมาณ 400-500 บาทนะครับวันนี้ผมก็เลยมีน้ำยาหล่อลื่นตัวหนึ่งก็จะอยู่ในขวด10มิลลิลิตรเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้เนี่ยจะช่วยอะไรได้บ้างนะครับสำหรับวิธีใช้นะครับก็คือต้องเอามือกดฝาแล้วหมุนเปิดนะครับ ตัวปลายเนี่ยก็จะเป็นปลายหยดแบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ หยดใส่balisongของเรา วิธีการหยดเนี่ยเราจะหยดเพียงเล็กน้อยนะครับไว้บนช่องว่างระหว่างแหวนรองหรือว่า washer เนี่ยครับ เล็กน้อยแค่1หยดนะครับอาจจะต้องออกแรงบีบหน่อยนะครับเพื่อให้ ตัว น้ำมันมันออกมานะครับ แค่นี้ เสร็จแล้วเราก็หมุนหมุนเล่นสักพักหนึ่งนะครับตัวมีดเพื่อให้น้ำมันเนี่ย มันกระจายตัว พอเราหยอดน้ำมันไปแล้วเนี่ยน้ำมันมันจะเคลือบไปที่ผิวเหล็กผิวอลูมิเนียมผิววัสดุนะครับซึ่ง มันก็ทำให้เกิดเสียงที่นุ่มขึ้น ในลักษณะนี้ตัวนี้เนี่ยไม่ได้ทำให้ลื่นมากๆนะครับแต่ว่าทำให้ลื่นขึ้นในระดับหนึ่งแล้วก็มีความ smooth มากขึ้นนั่นเองนะครับโดยส่วนประกอบหลักๆของตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น silicone oil นะครับซึ่ง ก็จะแยกบรรจุมาในขวดเล็กๆแบบนี้บางคนจะให้ไปซื้อขวดใหญ่ๆเลยหลายๆร้อยเนี่ยก็น่าจะไม่ไหวผมก็เลยทำออกมาในขวดเล็กๆนะครับเผื่อใครที่สนใจราคาไม่แพงนะครับขวดนึงเนี่ยใช้ได้ผมว่าถ้าเกิดว่า คนที่ควงทุกวันเนี่ยครับปกติเราจะหยอดเนี่ยไม่ได้หยอดประจำอยู่แล้วนะครับอาจจะเฉลี่ยอาทิตย์ละครั้งหรือเดือนละครั้งนะครับขวดนึงสามารถอยู่ได้ประมาณครึ่งปีถึง1ปีเลยนะครับเรียกว่าใช้ได้เหลือเฟือเลยนะครับขวดหนึ่ง10มิลลิลิตรครับก็สำหรับตัว Flip Lube ตัวนี้นะครับมีราคาอยู่ที่39 บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าตัวฝาเนี่ยเป็นฝา double lock ก็คือถ้าเราไม่กดเนี่ยหมุนยังไงมันก็จะไม่ออกนั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถไปดูได้ที่ Fanpage Flipsmile เลยนะครับแล้วก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ